สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ศุภกานต์สมุนไพรยังอยู่ที่เดิมนะครับ ป่าบงป่าทามนะครับท่านผู้ชมครับ ป่าที่นี่สมุนไพรเยอะมากครับ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ไม่ถ่ายไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สมุนไพร ที่มีชื่อว่ากันเกานั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ กันเกาหรือมันปลา เรียงรายรอบไปทั่วป่าเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตามไปดูด้วยกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นอีก ต้นหนึ่งของ กันเกาหรือว่าภาษาอีสานคือต้นมันปลานะครับท่านผู้ชมครับ เขาก็จะเกิด เต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ต้นที่อยู่ใกล้ผม ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะ ยังไม่เคยเห็นนะครับ อาจจะไม่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น คนในกรุงเทพอย่างนี้ครับ คนที่เกิดในกรุงเทพ ก็ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูตามสถานที่ราชการ เวลาเดินผ่านกลางคืนที่มีกลิ่นอะไรหอมๆดอกหอมๆมาไกลๆอย่างเงี้ยคือ มองไปลักษณะแบบนี้ก็คือต้นมันปลานะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นต้นเล็กของเขาครับ สามารถนำไปปลูกขุดนำไปปลูกได้นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นเล็กขนาดนี้ ขนาดนี้ครับ คือต้นเล็กอายุประมาณ หนึ่งถึงสองปีนะครับ นี่ครับ แล้ว ข้างหลังผมนี้อยู่กันหลายต้นเลยครับ มีแต่ต้นเล็กๆ แต่ส่วนมากที่นำไปปลูกนะครับ นำไปปลูกเขาจะล้อมเอาต้นใหญ่ไปเลยครับ พร้อมที่จะออกดอก เลยนะครับ ส่วนมากจะเป็น แคนานะครับ ที่ผมเห็นนะครับ แคนามันปลาอย่างเงี้ยครับ ตามส สถานที่ราชการตามปั๊มน้ำมันต่างๆ ปั๊มน้ำน้ำมันใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมต้น กลางๆครับ ที่เริ่มออกมีดอกแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมต้นนี้น่าจะอายุประมาณ สี่ถึงห้า ปี เริ่มมีดอกให้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจะนำไปปลูกนี้ก็ต้องล้อมแล้วนะครับ ขุดไปปลูกไม่ได้ตายทันทีครับ ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ ดอกของเขาก็จะเป็นช่อดอกแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรามา ดู มันปลาว่าเขา ชอบอยู่ในลักษณะยังไง ต้นมันปลานะครับ หรือว่ากันเกาครับ ชอบขึ้น ทั่ว ทั่วประเทศของประเทศไทยนะครับ ขึ้นได้ไปทั่วเลยนะครับ เป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ จะออกดอกในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ออกดอกเป็นช่อนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นนะครับ ช่อ ช่อสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม มีกลิ่นหอมขจรกระจายไปได้ระยะไกล ถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะเวลากลางคืนกับเวลา ตอนเช้ามืดนะครับ กันเกายังมีชื่อ อีกชื่อหนึ่งก็คือตำเสานะครับท่านผู้ชม มะชูไม้ต้นก็เรียกนะครับ กันเกาเป็นไม้มงคลนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากเป็นไม้ประดับแล้วก็ยังเป็นไม้มงคลนะครับ กันเกาเป็นไม้ประจำจังหวัดของนครพนมครับ ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของผมเองนะครับท่านผู้ชมครับ กันเกาหมายถึง กันสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาทำลาย ไม่ให้เข้ามาทำอันตรายกับผู้ที่มีไว้ครอบครองนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็ ควรที่จะนำไปปลูกประดับไว้ในบ้านนะครับ ได้ทั้งกลิ่นหอมสดชื่นได้ทั้งเป็นไม้มงคลด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ กันเกายัง ไม่ได้ค้นพบว่าเป็นไม้ ที่มีสรรพคุณทางยานะครับ เป็น เขาถือเป็นไม้มงคลนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ใดสนใจก็ ทักแชทมาเลยนะครับได้เลยนะครับ ผมหาต้นเล็กๆให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ศุภกานต์สมุนไพรก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ